หลังจากที่เราตรวจสอบสิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันภายในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผลออกมาว่าเราได้รับสิทธิ์นะครับผม อันดับต่อมานะครับ ให้ไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เพื่อทำการกดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ ทำการใส่พินนะครับ เพื่อเข้าแอปนะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ G Wallet นะครับ อ่า เข้าไปที่ G Wallet นะครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่า อืม ปุ่มโครงการม สามสิบสามเรารักกัน ยังไม่ขึ้นมานะครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองเช็คสถานะแอปพลิเคชันนะครับ ว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะ ตอนนี้ที่เครื่องผมมันเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสิบหกจุดศูนย์ นะ เดี๋ยวผมจะไปเช็คที่ App Store ดูว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะ แล้วก็จะได้ดูว่ามันต้องอัปเดตให้เป็นตัวล่าสุดหรือเปล่า มันถึงจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อน ไปค้นหาไปที่เป๋าตัง อ่า สงสัยต้องอัปเดตเป๋าตังก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองอัปเดตดูนะ ตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามีข่าวว่าเขาได้เริ่มอัปเดตไปเมื่อคืนนี้นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานม สามสามเรารักกันนะ เดี๋ยวกดเข้าไปที่เป๋าตังก่อนนะครับ โอเค รองรับ อ๋อ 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 นี่ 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 แอปเป๋าตังเขาปล่อยอัปเดตล่าสุดนะครับผม เป็นเวอร์ชันใหม่นะ เวอร์ชันที่ สิบจุดสามเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานสิทธิ์โครงการม สามสิบสามเรารักกันนะครับ โอเค เดี๋ยวกดอัปเดตดูนะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะ อัปเดตนะครับ อ่า แล้วก็ปล่อยให้มันอัปเดตไปนะ มันจะอัปเดตตัวเองอัตโนมัตินะ โอเคครับ ตอนนี้มันก็อัปเดตตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ กดเปิดนะครับ โอเค เมื่อเราอัปเดตแอปใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ กดถัดไปด้านล่างนะครับ เมื่อเรากดถัดไปนะครับ เราก็กดใส่พินนะครับ เพื่อล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวผมไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนนะครับ เช็คสถานะว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันอะไรนะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วนะครับ ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ กลับไปนะครับผม โอเค เข้าไปที่ G Wallet เลยนะครับ เย้ ขึ้นมาแล้วครับ เออ จริงๆด้วยนะ มันต้องอัปเดตก่อนนะครับผม มันต้องอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับผม มันถึงจะมีแท็บเมนูโครงการม สามสิบสามเรารักกันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะลบแท็บเมนูนะครับ เราชนะออกไปด้วยนะครับผม เพราะว่าในกลุ่มม สามสิบสามเรารักกันเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยลบออกไปเลยเนาะ โอเค ตอนนี้ปุ่มม สามสิบสามเรารักกันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากดรับสิทธิ์พร้อมๆกันนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ กดเข้าไปเลยนะครับ ที่แท็บเมนูม สามสิบสามเรารักกันนะครับ เย้ กดเข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมากดรับสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้คือข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อเราอ่านเรียบร้อยเสร็จปั๊บนะครับ เอารูดๆๆขึ้นไปครับ มากดตรงนี้นะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านและรับทราบ กดเข้าไป ปึ้มนะครับ เมื่อเรากดตรงนี้นะครับ ว่าข้าพเจ้าได้อ่านและรับทราบข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มากดยืนยันและยินยอมนะครับ ด้านล่าง ปึ๊บ จะเจอกับข้อความเด้งขึ้นมานะครับ ว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันได้ในเวลานี้นะครับ สิทธิ์โครงการม สามสิบสามเรารักกันสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสี่ นะครับ กดตกลงนะครับ โอเค อ้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปทีสิ ปึ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้ทำการกดรับสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็รอแค่เงินเข้ามาวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับผม เมื่อเงินเข้ามาแล้วเราก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้นั่นเองนะครับ เย้ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์และก็วิธีการกดรับสิทธิ์ในวันนี้นะครับผม ซึ่งพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ก็น่าจะทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อแนะนำหรือข้อสงสัยนะครับ รบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกับคลิปรีวิวครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ